Eu vou chorar uma luva com contação bel vou viver.
สวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะครับ อยู่กับผม Andgammer นะครับ ซึ่งวันนี้เราจะมาเล่นเกม Guts and Black Powder กันนะฮะ แล้วก่อนที่จะไปดูคลิปกันนะฮะ ผมขอขอบคุณผู้ติดตามทุกท่านกันด้วยนะครับสำหรับ 350 คนกันด้วยนะฮะ โอเค ซึ่งทุกคนอาจจะสงสัยนะครับว่าแมป Guts and Black Powder คือแมปอะไรนะฮะ ซึ่ง Guts and Black Powder คือแมปที่อยู่ในยุคนโปเลียนนะฮะ ซึ่งไม่ใช่ยุคนโปเลียนที่มีสงครามแบบธรรมดา ซึ่งเป็นยุคที่นโปเลียนมีซอมบี้ฮะ ซึ่งเสน่ห์ของแมปนี้คืออยู่ที่ปืนฮะ ทำไมถึงบอกว่าอยู่ที่ปืน ก็เพราะว่าสมัยยุคนโปเลียนเนี่ยมันจะไม่มีปืนกลฮะ มีแต่ปืนข้ามศิลา ซึ่งเป็นปืนข้ามศิลาเนี่ยจะต้องใช้เวลาในการ reload กระสุนนานมากเลยฮะ ซึ่งถ้าคุณไม่เชื่อเดี๋ยวผมจะพาไปดูนะฮะ ใช่ครับผมก็จะประมาณนี้แหละครับผม แต่แลกมากับความแรงที่ได้มาถือว่าคุ้มค่ามั้งนะฮะ ซึ่งแบบนี้จะมีคลาสด้วยนะฮะ อยู่ที่ 5 คลาสนะฮะ ซึ่ง 5 คลาสนี้ผมจะทำคลิปแยกอธิบายว่าทำอะไรได้บ้างในคลิปหน้านะฮะ โอเค ซึ่งคลาสที่ผมเล่นอยู่นะครับคือคลาส Sapper นะฮะ ซึ่งคลาสนี้จะสามารถสร้างกับดักหรือว่าสร้างกำแพงไม้ซอมบี้ได้นะฮะ แล้วก็มีขวานเป็นอาวุธนะ ซึ่งขวานเนี่ยเป็นอาวุธที่แรงที่สุดในคลาสแล้วนะฮะ ยังไงล่ะครับ คือสามารถฆ่า 3 ตัวในทีเดียวได้เลยนะฮะ ซึ่งแลกมากับการเหวี่ยงหรือสวิงเนี่ยช้ามากนะฮะ โอเคครับ ซึ่งสาเหตุที่เราต้องทำอย่างนี้เพราะว่าซอมบี้มันเกิดเยอะมากนะฮะ เราก็เลยต้องมาทำไม้อะไรตรงนี้แหละ เพื่อถ่วงเวลาให้เพื่อนเราทำภารกิจนะฮะ เดี๋ยวพาไปดูนะนี่ครับผมเราจะต้องเอาคบเพลิงแล้วก็ไปจุ่มไฟแล้วก็มาจุดตรงนี้นะฮะ ซึ่งถ้าเราจุดเสร็จแล้วเราก็สามารถ ขนส่งระเบิดไปตรงประตูเหล็กที่เราต้องไอ้นี่นะครับ ประตูเหล็กที่มันขวางอยู่นะฮะ โอเค ซึ่งเราก็ต้องถ่วงเวลาให้เพื่อนนะฮะ เพราะว่าถ้าสมมุติซอมบี้ไปแล้วก็ มันก็จะยากนะฮะ โอเค โอเค สวยเพื่อน โอเค โอเค อันนี้แหละครับผมที่เราต้องเข็นแล้วก็เอาไป จุดระเบิดนะฮะ ซึ่งเราก็ต้องใช้คบเพลิงจุดไฟมาแล้ว แล้วก็ไประเบิดตรงนั้นฮะ ซึ่งตอนนี้ผมกำลังเบี่ยงเบนความสนใจอยู่นะฮะ โอเค เพื่อนสู้ๆเพื่อน เพื่อน สวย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  อันนี้สร้างกับดักฮะ เดี๋ยวเราสร้างบ้างฮะ ซึ่งก็มีสามารถเล่นได้หลายคลาสนะฮะ ซึ่งก็มีเพื่อนเราเล่นเป็นคลาส Sapper เหมือนกัน โอเค เรา ถ่วงเวลาให้เขาไปจุดระเบิดตรงประตูนะฮะ โอเค วางกับดักวางกับดักวางกับดัก โอเคผมระเบิดเสร็จแล้วนะฮะโอเค ซึ่งสิ่งที่เราจะทำต่อไปในด่านนี้นะฮะคือเราจะต้องเขย่า อะไรนะ bell อะระฆังนะฮะ ซึ่งจะทำให้คนนี้มาระเบิดประตูให้เราอีกแล้วนะฮะโอเค นี่ฮะ bell อันนี้นะฮะ ซึ่งตอนนี้ผมกำลังสร้างฐานนะฮะนี่ฮะก็มีเพื่อนเราเพื่อน sapper เรานะฮะ โอเค ซึ่งตอนนี้ผมก็สร้างไปแล้วอันนี้เป็นกับดัก ก็ไม่เชิงกับดัก ก็เป็นที่กันได้นะฮะโอเค เราก็ต้องถ่วงเวลาให้คนนี้นะครับมาระเบิดประตูตรงนั้นนะฮะ โอเค โอเคมาเฮ้ยเสียงระเบิดแล้วไป let's go ไปนะครับอันนี้เสียงระเบิดแล้วไปเลยนะฮะ ไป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  let's go let's go อันนี้เราจะต้อง ไปฝั่งหนึ่งนะฮะฝั่งหนึ่งของเกาะนี้นะฮะ โอเค นั่นนะฝั่งหนึ่งเกาะนู้นนะฮะโอเคเฮ้ยเราอย่าล่าท้านะฮะ เนี่ยเราต้องข้ามสะพานนี้นะฮะ ซึ่งเราจะเดินไม่ทันนะโอ้ยอันนี้เพื่อนเพื่อนกด skill ให้เรานะฮะเราวิ่งไวนะฮะโอเครอดแล้ว ย่า รอดแล้วครับผมได้ achievement แล้วนะฮะ ย่า รอดทุกคนยกเว้นคนหนึ่ง จบแบบ happy end หรือเปล่า <laughs> โอเคครับผมถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะฮะแล้วเจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ